I'm walking alone, the streets are empty. The only thing.
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ทุกๆท่านครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูหัวเก๋ง เจ้าจีก้าครับ พอดี มาดูรอบนี้มัน สะดุดตาเจ้าหัวสูงตัวนี้ เลยจะให้พี่เขายกออกมาให้ดูหน่อย อันนี้ซีรีส์เจ็ด อันนี้เราไม่ดู เราจะดูไอ้นี่สีฟ้า มันก็ยกไม่ยากเนาะ อภินันทนาการโดยช่างเก่ง รถยกเมื่อกี้เราไปมุดป่ามา ทีนี้เราออกมาสู่เมือง
มีปาดเหงื่อ
<laughs> อุ้ยบุบหรือเปล่า บุบหรือว่ามันเป็นอย่างนั้น ตั้งใจเป็นอย่างนั้นนะ
เฮ้ยบูบบูบ
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นหลุม
มันเบาลง
เออเป็นหลุม
มันเบาลงเพื่อที่จะใส่ขากระจก
อ๋อเป็นงั้นแหละ แล้วมันอะไรไฟฟ้า
ลูกพี่ใจเย็น ลูกพี่สายเสียบ
เอาหน้านี้
ใช่ แต่กันชนมันต่างกันดิ อันนั้นมันสูงเลยพี่ สังเกตดูไหม เนี่ยตรงเนี้ย
เออใช่ปีกสูงปีกต่ำมันนี่
มันหัวลากกับหัวธรรมดา นั่นแหละปัญหาของมัน เฮ้ยอ่ะ โอ้โหพะเลแตก งานหยาบ งานหยาบ อันนี้มันเสียบเข้าไม่ถึง
เดี๋ยวไปเปลี่ยนรถก่อนพี่รถมันไม่ได้ครับ
งาสั้น มันเสียบเข้าถึงกลางพาเลทแค่นั้น มันต้องเสียบเข้าไปถึงข้างหลังนู่น พื้นพาเลทแตก
มีหัวอื่น
มันจะมีกันชนสองสองอย่างกีก้า มันจะมีกันชนใหญ่นี่ นี่คือใหญ่สุดแล้วนี่บิ๊กเอฟแล้วนี่เนี่ย แล้วก็ ต่ำ แล้วก็จะมีเล็กกว่านี้อีกก็คือ นี่กันชน อันนี้คือไม่มีชั้นบนเลย ตัวนี้ แล้วก็ ห้วนลงไปอีก นี่ ข้างล่างนิดเดียวเอง แล้วก็ห้วนลงไปอีก นี่คือน่าจะเล็กสุดแล้วแหละนี่สำหรับจีก้าในกันชน เล็กสุดเลย
อันนี้มันคือกันไหมเหรอ
ใช่แต่ข้างล่างมันน้อยน้อยเดียว
อันนี้กันชนสวย
อันนี้เล็กกว่าเพื่อนเลยนิดเดียว
อันนั้นกันชนสวยชุบได้ อันนี้เตี้ยบอกต๊อกเลย
นิดเดียวเลย
นี่นี่เกียร์ธรรมดาเกียร์ธรรมดา
มันจะเขียนว่าอะไรเกียร์ธรรมดา
อ๋อลายก็ไม่เหมือนกัน
อืม เหมือน อืมเหมือนกันแหละ
อ้าวรูดเลย
ดูยังไงไม่เหมือน
อ่ะอันนี้
เขาคาดสีมาเฉยๆอะไรอีก
ใช่ไม่เหมือน
เขาคาดสีมาหลอกตา เขาคาดสีมาหลอกตาพี่เก่งนึกว่ามันมีอยู่นิดเดียวแค่นี้ ที่จริงอันนี้อยู่นี่ เขาคาดสีมาหลอกตามันฝากระโปรงใส่กันได้หมด
อันนี้เกียร์ออโต้อันนี้ธรรมดาสามหัวเลย
ออโต้มันจะเขียนว่านี่ไง นี่ไง G G Smooth
smooth
Smoother G
smoother
เออ
G
อันนี้ออโต้ นี่อันนี้ก็ออโต้
จีก้าแม็ก
แม็กตัวเก่า นี่ ของเราก็ smooth ไหม อืมไม่ smooth ทำไมมันเกียร์ออโต้มันไม่ smooth อ่ะ
ไหนหัวน้ำเงินเนี่ยเนี่ย
ไหนพี่
ต่อ
มันกระจกบางตอแตกไม่ใช่เหรอเอ้ยโชว์ร่องแตก
แต่ แต่ เนี่ยแต่เป็นเลส
มีเลดมาล่อแค่นั้นแหละ มีหมวกด้วยไม่ใช่เหรอ ไอ้น้ำเงินมีหมวกไหม หมวกสั้น
ยุ่นแท้
หมวกเหมือนของผมอะหมวกสั้นเออนี่แหละ
หมวกยุ่นแท้ หมวกยุ่นแท้พร้อมกับโครงเหล็กขึ้นสนิม
หมวก
มัน ได้หลายอย่างนะ
ได้ได้ทั้งขี้เกลือไปด้วย
อืม
เกลือกัง
ไอ้พวกนี้เป็นเป็นอะไรพลาสติก
พลาสติกพลาสติกมันชุบได้ทุกวันนี้
อ๋อพลาสติกชุบ อ่าพ่นเอาทุกวันเนี่ย
ได้ทั้งสนิม ได้ทั้งขี้เกลือ ได้ทั้งกันชนล่องหน
โอ้เนี่ยนะ มันก็พอได้เลย
ขนาดกันชนยังล่องหนเลย
เดี๋ยวชิ้นเนี้ย
เอ้าเขาลืมเราหรือเปล่า
ไปเอานี่อยู่ปุกโฟกลิฟต์อยู่
มาแล้วได้ยินเสียงมาแล้ว
อ๋ออันนั้นก็เท่ากันแต่ชายล่างสั้น แต่นี่เกิร์ดชายล่างยาว
ใช่ใช่มันเป็นรุ่นกันชนใหญ่สุดคือตัวนี้แหละหัวลาก
เออว่าหัวสวย
สวยมันสูงมัน
เนี่ยครับเขาเรียกว่าคนหัวสูง ของธรรมดาไม่เอาไม่หานี่หัวสูง
<laughs> มันได้พิเศษได้ราคาเท่ากัน
ใช่ปะ
เก้าหมื่นห้า
สายสายไฟข้างในอยู่ครบหมดเลย
เก้าหมื่นห้าเอาตัวไหนก็ได้บอก
อื
เราก็เลือกเอาตัวพิเศษนี่แล้ว
ไม่เหมือนใครแล้วไม่มีใครเหมือน ไม่มีใครอยาก
มันจะต้องแปลงหรือเปล่าแปลงแท่นข้างล่าง
มันจะมีไอ้เบ้าอ่ะก็เราก็รื้อทั้งพวกมอลมทั้งอะไรเขาเรียกอะไรในแป้นอ่ะในขา
อืม
แล้วก็ซื้อชุดอ่าธรรมดามายัดใส่หัวมันข้างในมันโค้งมันเหมือนกัน ต่างแค่โครงยึดข้างในแค่นิดนิดหน่อยนั่นแหละ
ร้านนั้นเล่นแสนสี่เลย หัวข้างในสวยครับแสนสี่โอ้โห เย็ดเป็ด
นี่มันไม่ผูกไม่อะไรเลย ข้างหลังอะสายไฟเต็ม สายไฟเพียบเลย
พี่จะยกขึ้นไปทำไม หัวอยู่ล่างๆนี่
ต้นนี้อลังการเลย ต้นใหญ่สวย
ใหญ่ไหม
มันดีป่ะ
กันชนมันบี้เหรอ
ไฟอยู่ข้างหลังครบอุปกรณ์ครบด้วย แบบ นะ นะครบหมด ลบลบลบ เพราะว่าหัวอื่นมันไม่มี
อืม
นี่หัวอยู่ครบหมดเลย
ดูข้างในก่อนพี่ ท่านสทแกก็จะไปเปลี่ยนหัวรถแกเหมือนกัน ท่านสทก็จะไปเปลี่ยนหัวรถเหมือนกันวะ
ถามเขาดิว่าเอ่อมันต้องสลับอะไรบ้าง
พี่ไปดูขาคลัตช์หน่อยมันเหมือนกันไหม
ถามแล้ว
โอ้ยล็อกด้วย ขอกุญแจหน่อย ตัวกดยกหัวอันนี้มันเป็นเล็กๆเอง นี่ตัวโยกหัวขึ้นลง สวยแล้วข้างล่างก็สวยไหม
เนี่ยสายไฟอยู่ครบเลยสบาย
เนาะ น่าจะสุดท้ายเลยไหมสายไฟ
ครบหมด
สายไฟมันน่าจะไปสุดท้ายเลยหรือเปล่าสุดหม้อแบต
โบโบมันเลย
ครับครับถึงแบตเลยครับ
ถึงหม้อแบตเลย
อันนี้เขาตวัดมาหมดเลย
ครับ
จะโดนโดน
แล้วแล้วไอ้นี่เขามันมันแปลงยากไหมครับที่เป็นเกียร์ธรรมดา
เกียร์ธรรมดา
มันมันจับสลับใส่ได้เลยไหม
ใส่ใส่ได้เลยพี่เพราะเพราะถ้านี่มันเป็นไฟฟ้า ไฟฟ้าก็เอา safe มามันก็เข้าก็เปลี่ยนเป็นเกียร์เกียร์ธรรมดา
เพราะว่าจะเอา จะเอาเกียร์ธรรมดา ถุงลมด้วย
ครับผม
ครบไหมท่านสท
วนไปวนมาตั้งเยอะตั้งแยะ
เปลี่ยนได้
เนี่ยแจ๋ว
อ๋อนี่เปลี่ยนได้ครับมีมีมี มีมีครับแตกหักเสียหายเปลี่ยนให้
โอ้ยตัวพี่ โมกองครบเซ็ต
มาแล้วมาเย็นไงก็เลยไม่ได้ เลยไม่ได้โทรหา
พี่เก่งอ๋อมันมีขาคัดนี่พี่
อะไร
มันมีขาคัดอยู่
ขาคัดหรืออะไร
นั่นไง
มีมีไฟฟ้ามีขาคาร์ดอยู่ครับ
อ๋อ
มันมีกระบอกน้ำมันไหม
เป็นขาอะไร
พี่เก่งพี่เก่งดูสิมันมีกระบอกน้ำมันอยู่ในนั้นไหม
อะไรพี่ก็ดูผมไม่รู้
มีมีเป็นเป็นคาร์ดที่ แต่มันเข้าไฟฟ้าเฉย
อ๋อยิงไฟฟ้าแต่เป็นใช้เหยียบเข้าคลัตช์
ครับครับมันต้องเหยียบคาร์ดครับ
แต่ใช้ไฟฟ้ายิงใช้ไฟฟ้ายิงเกียร์เฉย
อ๋อเกียร์เป็นเกียร์ควบคุมด้วยไฟฟ้า
อืม หมด แจ๋วเลย
ขาคัดก็มี
ถ้า save เกียร์ก็มันมันมีมันมีพื้น
ครับ
ใส่ได้
เป็นยังไงท่านสท มีแอร์ด้วยนะ
สักหน่อย
มันมีตู้แอร์ด้วยเหรอ
มีตู้แอร์ข้างใน cab ด้วย
มันก็เย็นแต่
นู่นนู่นฝั่งนู้น มีไหมมีกระบอกไหมพี่เก่ง
มันไม่มีมันเป็นไฟฟ้า
มันเป็นขาคัดไฟฟ้าเฉยๆมันไม่มีกระบอก
ใช่ ใช่มันเป็นขาคลัตช์ไฟฟ้า
ไม่มีกระบอก
เราต้องซื้อกระบอกเพิ่มป่ะหรือไงหรือโครงใหม่ มันมี
มอง
คันตัวอย่างไหมให้ดู
ต้องดูคันนู้นอ่ะ
ต้องดูตัวอย่างคันนู้นอ่ะว่า
ที่เป็นเกียร์ธรรมดา
มีของมันจะเป็นในถ้าถ้าถ้ามันจะเป็นขาขามีเนียมครับ ขากระบอกอะ
ไม่มีหรอกเป็นอันนี้เฉย
ไฟฟ้าไฟฟ้า
จะมีได้ยังไงนี่ช่องว่างใส่น็อตมันก็ยังเห็นอยู่เนี่ยไม่
เฮ้ยนี่ไงพี่มองไม่เห็น
ฮะ
มี
ตัวเบลอ
ไหน
มี
นี่ปักอยู่ตรงนี้ เนี่ยสายมัน
เออมัน
ถ้ามันไม่มีมันก็จะไม่มีเลยพี่
ใช่
อืม
มันมีอยู่
นี่เสีย
มันอยู่ข้างๆใช่
เบลอเลย
<laughs> เปิดฝากระโปรงดูหน่อยพี่
คนไม่รู้ก็คือไม่รู้
เปิดฝากระโปรงดูหน่อย
เปิดได้ไหม ไปเปิดข้างหน้าให้
แม่เปิดฝากระโปรงหน่อย
เปิดกระโปรงผู้สาวหน่อย ชอบเลยแหละยิ้มเลยแหละ
ได้ไหม
มันยังได้ไหมข้างนี้มันแก๊กอยู่แต่ข้างนู้น
บอก ข้างนู้นอ่ะ รู้สึกว่าจะได้ชาวพนักกิจแล้วแหละข้างเนี้ย
เอ้า
ได้ยินเสียงอยู่แก๊กแก๊ก
ไม่ได้
ได้ยินเสียงอยู่ยิน
เราไปดูตู้แอร์
ต้องดึง
ดูตู้แอร์กันพี่เก่งขึ้นไปดูตู้แอร์เลย เออตู้แอร์
เสียปีนขึ้นไปเลยเนี่ยมันจะมีตู้แอร์
มันน่าจะมี
ได้เหรอได้ไหม
แช่
ตู้แอร์เฉย
ได้ไหม
แช่หรือว่าเป็นแอร์
ๆแอร์
แอร์แอร์พี่
กระจกมีไล่ฝ้าเฉยๆไม่ใช่ปรับไฟฟ้าเหรอ แอร์
เอานะ เอานะ
แอร์ ถ้าเอาเครื่องไม่ตรงรุ่นไปใส่นี่ยับเลยนะเนี่ยนะ ครับ ไม่ได้พึ่ง มันเก็บอะไรไว้ในนี้ มันเป็นหัวเก็บของ หัวสูงครับสูงสวยเลยแหละ ชอบเลยแหละครับ มีตู้เย็นไหม ไม่มีตู้เย็น เสียงประตูอย่างเพาะ กับกับ สนิมไม่มีเลยนะ อ๋อมันมีสายแอร์ ขึ้นมาด้วยเลยตู้แอร์ มีสายแอร์ขึ้นมาด้วยเลยตู้แอร์ มีสายแอร์ลอดขึ้นมาด้วย
เป็นตู้แอร์ครับมันเป็นตู้แอร์
ครับ ใช่เนี่ยอุปกรณ์ซึ่ง
เอ้ยตัวนี้มันเป็นสายอะไรวะเนี่ย
เป็นลมพี่
ลมอะไรมัน
ลมมาใส่เบาะมันเหรอเรืออะไร อ๋อลมกลับมาไหน มันอยู่ไปอยู่จุกกันเนาะเอาเบรกลมเบรกลม เบรกมือลมหรือเปล่า เนี่ยมันอยู่มันมาอยู่ตรงเนี้ยน่าจะเป็นเบรกมือลม เนี่ย
อ่า
เบรกมือลมแม่ลูก
ใช่ใช่
ครบของอุปกรณ์ครบหมด
มีอะไรบ้างพี่ดูให้หน่อยมันไม่ครบอ่ะ
ผมก็ไม่รู้เนาะ ก็เดี๋ยวผมจัดให้ครบหมดเลย
เนี่ยจะ
ครับ
ที่ว่าอะไรเอาลงว่าหัวกระโปรงกระปุกมันมีอยู่แล้ว กรองอากาศอะไร
ปั๊ม
ปัญหามันสายไฟฟ้ามันจะเข้ากับเครื่องธรรมดาได้ไหม
ไม่เป็นไรเราไอ้ที่เราไม่ใช้เราก็ตัดออกเราก็ปล่อยทิ้งไปนั่นแหละ
ใช่ใช่
หลักๆก็เอาให้เอาแค่แค่ขึ้นเรือนไม้ได้อะ
ถ้าใส่คันเร่ง อ่า
ขึ้นเรือนไม้ได้ไม้ขึ้นอะไรขึ้นก็ได้หมด
ไม่ขึ้นหรอก ไม่ไม่ขึ้นหรอก เพราะว่านั่นเป็นเครื่องหก บี จี
ไม่ไม่ไม่เป็นไรแปลงสัญญาณเอาสิพี่เอ้ย
ขึ้นหรอก ใช่ไหม
แปลงสัญญาณได้
ไม่
แปลงขึ้นไปหลอกก็เหมือนเราวางเครื่องรถกระบะนั่นละ มีกล่องแปลงสัญญาณเอา
หม้อกรองเป็นเป็นพลาสติกหรือว่าเป็นเหล็ก เป็นเหล็ก
ครับ
ฝากรองเป็นพลาสติก สวยไหมพี่เก่ง
อ๋ออันนี้ อันนี้ยกใช่ไหม
ครับครับ
เอ้ยยกเก่งยกเก่ง
อืม สวยเลย เราไปดูข้างหน้า ไปดูข้างหน้า
ฮะ
ไปดูข้างหน้า เปิดแล้ว
ประตูมันสนิทได้แค่นี้ป่ะ
ยังเขาเปิดปิดหลวมๆไว้ ตั้งได้เป็นไรว่ารถเดิมๆ
ไม่มีเลสสักชิ้นเลยเนาะพี่เนาะ
เพราะบันไดมันมีแค่นี้อ่ะ
ลองขอกันชนเลสกับเขาหน่อยดิ
บันไดมันมีแค่นี้ไม่มีตรงเลื่อนชั้นเหรอ
พี่ พี่ลองขอกันชนเลส
อ๋อมันมีขาขาเหล็กอยู่ข้างในขาเหล็กใหญ่
แต่ใจเขาอะใจเขาจะมาเอาหัวนี่แหละ ไปหน้าบ้าน ดึงรับ แค่นี้ ช่องมาดิช่องมาดิ หกช่องแปดช่องลูกนะ เอาหกช่องมาดิเอาช่องมาดิ
ปรับไฟฟ้า
ใช่ ปรับไฟฟ้าดูเห็นอยู่ในนั้นน่ะ
ก็พับข้างบนพับข้างบนไฟฟ้าข้างบน
ใช่
แล้วตัวนี้ก็แตกใหม่
ที่กับพันหน้าเลย
ฮะ
ที่กับพันหน้า
ตรงนี้แตก
แต่นะ
มีไหม ผมมี
ไม่เปลี่ยนเลนเลย
เลยเปลี่ยนเลนเลย
มีอยู่หัวเดียว
เอาไอ้นี่นะอะไรนะที่ปะหม้อคาด
<laughs> แบบ แบบนี้
ครับ
กับพันหน้าหน่อย
เนียนๆสักหน่อย
มีแล้วพี่ แล้วแล้วต้องไปหาแล้ว
ขอ ขอเพิ่นก่อนขอต่อก่อน
เออนั่นแหละก็ต่อก่อนไงเอานี่เลย
เออ ต่อเพิ่น
ไปดูเดี๋ยวโชว์เขายังใช้ได้ดีอยู่
เออไปดูแล้วไปไปคุยกับ พ่อแก่เพิ่น
โชว์โชว์เขายังใช้ได้ดี
ฮะ
เนี่ยโชว์ยังดี แหนงยังสวยเลย
สวยไม่มีที่ติหรอกราคานี้
ใช่ติติ
แต่เราจะไปต่ออีก
ผมจะติตรงนี้ว่าถ้าไม่เอาอะติ
เปลี่ยนเปลี่ยนกันชนไปเปลี่ยนกันชนน้ำมาใส่แจ๋วเลย
มันคนละทรงเลย นี่มันหนากว่าดิ
ฮะ
เนี่ยมันหนากว่าปั่นปั่นปั่นก็ชุบได้
อันนี้นะ
นี่นี่
เลสตัวนั้นยิ่งหนานั่น ราคาแปดพันกับราคาหมื่นกว่าฮะ
เตี้ยเลย มันเตี้ย ก็ใส่ไง
ตอนนี้จะเอาออกไปเลย
โครงนั้นมันเตี้ยนะ
ถามว่ายกใส่ได้ไหมรถผมได้
ถ้ามันนี่ก็เปลี่ยนพาเลทให้หน่อย
ราวเกียร์มันอยู่ไหนอะ
มีพาเลทให้
ราวเกียร์เขาจะใส่
พาเลท ไหน
เราจะใส่เป็นเกียร์สายมันเป็นเกียร์สาย
ก็เดี๋ยวพี่เขา
มันเป็นเซฟพี่
ลงไป
เซฟพี่เซฟเหล็ก
เป็นเหล็กอะ
ลงไปจนถึงเกียร์เลยไหม
ถึงถึงถึง
มีคันลงไป
ก็เป็นเป็นเซฟเหล็กอะพี่เป็น
เนี่ย
อืม
ด้ามเกียร์ลงมาแล้วก็มีตัวโยงตัวโยงแล้วก็เป็นคันโยกคันเหล็กอะครับ
เพราะว่านี่เราไปแปลงใส่พี่เพราะผมไม่รู้จริงๆคือถึงได้ถามเนี่ย
ครับ มีมี ถ้าเป็นอีซูไอถ้าเป็นหัวใหญ่มันจะเป็นเซฟเหล็กครับแต่ถ้าเป็นพวกเด็กก้าอะไรพวกนี้เป็นสาย
ถึงได้ถาม อืม ครับ
ครับ แต่ถ้าหัวใหญ่อย่างนี้มันส่วนใหญ่ถ้าเป็นรุ่นใหม่แล้วมันก็เป็นไฟฟ้าหมดอะพี่
อ่า พี่
ฮะ
ไปดู
ไหนช่องมัน
นะเรายิงแผ่นนี้ออก
อ่าโอ้มันก็จะลงมาข้างล่าง
ครับครับ
ต่อรองได้อีกจักหน่อยไหม
ไม่ได้แล้วพี่ขาดทุนด้วย
ฮะ
ขาดทุนด้วย
ท่วนไม่ได้ป่ะ
ไม่ไหวแล้วพี่ เก้าห้าเนี่ยผมผมกะ save เกียร์ให้พี่ชุดหนึ่งสามสี่พันนั่นนะ
เอาตรงนะเมื่อกี้ไปเห็นร้าน
ครับ
อยู่วังน้อยเก่า
ครับ
เออศูนย์เก่า เขาขายแปดหมื่น หัวต่ำ
หัวต่ำหัวต่ำมันเยอะพี่หัวสูงใส่ยากเลยนะเข้าตู้อ่ะ
เนี่ยก็เลยมาเห็นในหัวสูงนี่แหละ
เออ เข้าเข้ายากพี่เดี๋ยว ถ้าจะเก้าถ้วนใช่ไหม
อืมเก้าถ้วน
เก้าถ้วนเดี๋ยวผมต้องถามเถ้าแก่ก่อนว่ามันจะได้หรือเปล่า
ครับลองถามเถ้าแก่ดูเก้าถ้วน
เพราะว่านี่ผมผมผมก็ขาดทุนไปหน่อยแล้ว
ครับลองถามเถ้าแก่ดูครับเก้าถ้วน โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอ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 ว่าจะได้ไหม
มันอยู่ในรถอ่ะ
ใช่ฮะ ข้างนู้นมันข้างนู้นมันเป็นยังไงพี่
ซูมซูมในหัว
อยู่ในหัวเหมือนกันนะพี่
เนี่ยเนี่ยมันแต่ข้างเนี้ยมันผุ
อ่า นี่อันผูๆนี่พี่
เนี่ยขาขายึดก็ผุ
พี่เขาเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับนี่พี่เขา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันขาด
เออ ขาเออใช่ใช่ไหมพี่ขาตัวนี้เนาะ ขาตัวนี้ก็เปลี่ยนให้เนาะ
อ่า ขา
เดี๋ยวเอามาเอามากะให้
เนี่ย
ครับครับครับ
ดีมากพี่
ขอบคุณครับไอ้ตัวนี้มันมีอยู่แค่นี้ใช่ไหมเอาพลาสติกขึ้นมันก็มีอยู่เหลือ
ให้มันมีพลาสติกอยู่ในรถ
มีแบบนี้อะพี่ เดี๋ยวเอามาให้
เออเป็นเหมือนกัน
อ๋อใส่
มันอยู่ในหัวเปล่าไม่รู้
อยู่ในหัว
พี่พี่ใส่ให้ผมเลยนะ
เออใส่
ใส่ให้ผมเลยนะ
ก็เดี๋ยววันมาก็มาดูอีกที
มัดจำแล้วครับสามพัน
สามพัน
โทรเรียกไอ้อ้วนเอาหกล้อมาหรือเปล่าวะหรือสิบล้อเราสิบล้อเราเหรอ
ล้อ
สิบล้อ หรือหกล้อหกล้อดีกว่านะ
มันใส่หมดใส่ได้เหรอกว้าง
เก้าหมื่นมันพอซื้ออยู่ดิพี่เก้าหมื่นเนาะหัวสูงด้วยเนาะ
หัวหัวมันใหญ่เลยมันใส่หกล้อได้อะ
อืม
หกล้อมันกว้างเท่าไหร่ ล้ออ้วนเตี้ยไหมเหรอไอ้แคบเลย
เนี่ยพี่ก็เปลี่ยนให้หมดเลยเนี่ยพวกนี้ก็เปลี่ยนให้นี่
เดี๋ยวนี้มันหัก
เนี่ยมันหักเนี่ยเขาเปลี่ยนให้เลยเนี่ย อันนี้ก็เปลี่ยนให้
นี่ถูกครับ
เบาะก็อย่างสวย
เดี๋ยวเลย เบาะ
เนี่ย
สวยเลย
สวยเลย
จกไฟฟ้า
ขาเกียร์อยู่ไหนพี่ขาเกียร์ขอดูขาเกียร์ได้ไหมโอ้อยู่ร้าน
อยู่ที่ร้าน
มี มีไอตัวตั้งอยู่เคสซีที่มัน ไหมขาเกียร์มันจะมีตั้งเคสซีแล้วก็ยาวไปถึงเกียร์
มีมีก็น่าละครับครบ
เออเอาทั้งชุดเลยเด้อ
ไปถึงเกียร์เลย
เออจนถึงเกียร์เลยเด้อ ขอบคุณมากครับ พี่เขาจะเปลี่ยนให้หมดนะครับตัวไหนที่มันไม่ดี ถ้าเราซื้อเพียวๆใช้ถังน้ำนี้ก็หลายตังค์นะเนี่ย นี่ ร้านอะไรนะฟูจิวะหรืออะไรนะอิชิตะ
อาชิตะ
ร้านอาชิตะ
อาชิตะ อาซบะเลเฮ
โอ้ย โอ้ย
<laughs> เป็นคนภาคเหนือใช่ไหมพวกพี่เป็นคนภาคเหนือเหรอ
ใช่ใช่
จังหวัดไหน
เชียงราย
โอ้
รายบ้าน
เชียงราย ผมก็จะเอารถขึ้นไปส่งเชียงรายอยู่เลย อำเภอ อะไรวะของพี่ที่ผมไปจองไว้ร้านจูเนียร์ อำเภอเวียงเชียงรุ้ง
อ๋อ
อยู่ใกล้ๆกันไหม
อยู่ห่างอยู่ครับ มันไปอีกทาง ผมอยู่เชียงคานครับ
มันไปทางเชียงของนู่นน่ะเวียงเชียงรุ้งอ่ะ
เชียงคาน
<laughs> ออกไปทางเชียงของ เอาพาเลทสวยๆให้ผมหน่อยนะพี่เอาไปทำเตียง นี่นี่เปลี่ยนพาเลทนี่ <laughs> เอาใช่ตัว
ทำ ทำโต๊ะนั่งกินเหล้าไหม
พี่ขอพาเลทสวยๆได้ไหมไปทำเตียง อันนี้มันเน่าแล้วอ่ะ
ถ้าเป็นกระบะรถเลยไม่เหรอ
เอาไป ฮะมันเป็นกระบะรถ
พื้นรถ
ใช่พื้นรถ เขาตัดมาเขาไม่มีที่ทิ้งเขาก็เอามาอย่างนี้แหละ
ไม่เวลาใส่ตู้
จริงๆเลยอันนี้มันไม่มีที่ทิ้งนะอยู่ญี่ปุ่นอ่ะมันต้องตัดใส่นี้มา เป็นกระบะของตัวมันเองอ่ะแหละ
แดงครับ
นี่นะครับพี่แกจะหาให้หมดนะแป๊บพวกนี้นะครับ มัดจำแล้วเดี๋ยวรอใบประกาศนียบัตรก่อนครับไปเอาใบอยู่ นะนะนะมีใครจะมาหาของเราอีก เขาบอกพี่เขาคุยกันเมื่อกี้ผมได้ยิน ถ้ามึงหนีนะกูเอาของมึงแน่เขาบอก
หันหลังปุ๊บ
เออใช่
ซื้อเลย
ถ้ามึงหนีกูเอาของมึงแน่
โทรโทรบอกเจ้าของรถคืนมาจำไป ผมจ่ายสด
<laughs> ทีนี้ก้านกล้วยก็จะกลายเป็นตัวนี้นะครับ หัวก้านกล้วยก็จะลงไปอยู่ไอ้ตัวนู้น เอ๊ะตอนนั้นใครเอาหัวรถไอ้คันในก้านกล้วยไปส่งผมปะ จากจากไอ้พีพีเชียงกงไหม
จำไม่ได้ครับไม่ไม่ได้ดูเลย สมัยนั้นผมไม่ทัน
ที่จริงแล้วเนี่ยในศูนย์เชียงกงของเราของถูกเยอะนะแต่แค่ว่าคนจะลงถามหรือเปล่า ทีแรกพวกผมก็วิ่งเลยไปเลยมาเลยมาเลยไปอยู่แถวนี้แหละไม่ยอมลงมาถาม แต่พอมาถามจริงๆไม่ไม่แพงนะ มีมีร้านหนึ่งเมื่อกี้โทรไปถามแสนสี่ พอๆกันนี่แหละ แต่หัวต่ำด้วยมันไม่สูงขนาดนี้
นี่มันหน้ารถใหม่
อ่าใช่เป็นหน้าวีไอหัวนั้นน่ะผมซื้อที่พีพีเชียงกงหกหมื่นห้ามาซื้อหน้าวีกันชนอีกสามหมื่น
เก้า
บานเลยบานเลยทำสีอีกสองหมื่น โศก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  สาวสาวที่บ้านสวยไหม
สาวที่บ้านสวยไหม
สวยไหม
ขาวเจ้าพ่อพี่
<laughs> วิ่งหนี <laughs> ไปไหนวิ่งหนีไปไหน
คือคือคือว่าได้ขาวอ่ะ
<laughs> นะ
ได้ขาวพี่คือคือคือได้ขาวอยู่
ได้ข่าวป่ะ โอ้สาวเหนือที่เล่น ติ๊กต็อก สวยเด้
ได้ขาวเลยได้ขาว ได้ขาวขาวขาว
<laughs>
ขาว
ได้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 ลงไปญี่ปุ่นไหม ได้เคยไปญี่ปุ่นไหม
ก็เคยไปบ้างครับ
ไปเอาของขึ้นมานี่ป่ะ
ครับ
อืม สนุกเนาะ แสดงว่าเจ้าของก็คงเป็นคนทางนู้นแหละใช่ไหม เชียงใหม่ไหมเชียงรายไหม
คนกรุงเทพนี่แหละครับ
เอาแต่แต่บางร้านเอาคนทางบุรีรัมย์มาเป็น ลูกน้องแต่ทำไมร้านนี้เอาคนทางเชียงรายมาแกไม่ได้เมียทางนู้นป่ะ
ก็ต้องมีหลายภาคมั้งเลยให้
ไม่รู้คน วางร้านนี่ถามถามนี่มีแต่คนสุรินทร์บุรีรัมย์
บุรีรัมย์
อ่า ไอเนี้ยแปลกที่สุดแล้วร้านเนี่ย
ต้องมีตัวแทนทางภาคเหนือ
เกียร์เกียร์อันเก่าของผมก็เหลืออยู่ใช่ไหม หัวเกียร์อันเก่า ของผมก็เหลืออยู่ใช่ไหม เหลือให้ผมอยู่ใช่ไหม เออเหลือให้ผมหน่อยถ้าเกิดผมอยากซื้อเกียร์ออโต้ใส่
นั่นนะ
เออ
อืม
เออครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เข้าไปดูตัวเองได้เด้อ รู้จักที่ดูไหม รู้จักที่ดูไหม
ช่องช่องไหนพี่
ฮะ
ช่องไหน
นั่นอยู่หลังรถตู้นั่น ท๊อปแท๊ปหกล้อไฮโซน่ะ
อ๋อ
เออเดี๋ยวให้
เข้าไปกดไลค์กดติดตาม
ขอบคุณครับ เนี่ยถ้ามันเป็นของมันแท้ๆเนาะมันแน่นเนาะ ของก้านกล้วยนี่แบบ
ใช่ อืม ข้างในเอ้นั่นมันมีอะข้างในนี่ก็มีหมดเนี่ย
มีแต่มันไม่แน่นขนาดนี้ คือมันซื้อมาใส่ต่างหาก มันไม่มีตอนนั้นอะ
ที เอ็กซ์ ดี ห้าสอง
คิดว่าเราได้ของถูกอย่างเมื่อกี้ไปดูหัวมาอยู่ที่วัดอะไรนะ วัดหลวงพ่อเนี่ย หกหมื่น รุ่นนี้แหละหัวสูงอย่างนี้เลย
เส้นหนองแคเข้าออกภาชีอ่ะ
อ่าทีนี้
วัดเขาตะโกเหรอ
ไม่มี ไม่มีไอ้นี่ไม่มีกันคัชชี ไม่มีกันชน ไม่มีไอ้พลาสติกไม่มีโอ้
หัวนั่นอันนั้นใต้เป็นหัวยกลงเหรอพี่
ฮะ
หัวยกลงมาแล้ว
มันไม่มีอะไรเลยเราซื้อไปเราต้องมาซื้อของอีกตั้งสามสี่หมื่นก็จะ
มาตรงนู้นก็หัวหนึ่งตรงนู้นหัวหนึ่งสามหัว
ครบอ่ะ
หัวแล้วก็ฝั่งนู้นอ่ะหัวหนึ่งเมื่อกี้เนี่ย
อืม แค่ชุดเกียร์ก็หลายตังค์แล้ว
เนี่ย
อันนี้เพื่อน
มันจะไล่มันจะไล่ครบ
เออก็จะไล่ครบแต่ละชิ้นแต่ละชิ้น
ครับ
อันนี้ยังดีนะที่พี่เขาให้หมดไม่งั้นผมไม่เอานะ
นี่ก็ไอเดียมาบันเจิดนะเอามาบันเจิดแล้ว
อย่างคันนี้มันเป็นเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้ นะครับเนี่ย ก็เปลี่ยนให้แล้วก็แถมอันนี้กลับไปด้วยแล้วก็เบรกเบรกเบรกลมเบรกมือนี่มีสองตัวผมชอบตรงนี้เลย
อืม
เพราะว่าเวลาอันนึงพังก็ต้องไปใช้อันนึง มันก็พังอยู่ด้วยของผมก็เลยเปลี่ยนทีนึงแล้ว ใช้อันนึงได้ เบรกลมแล้วก็ยังมีไมค์อีก ว่าหนึ่งเรียกว่าสองเปลี่ยนเปลี่ยน นี่ ว่าหนึ่งเรียกว่าสองเปลี่ยนเปลี่ยน
รถนี่มันเป็นถุงลมมาเลย
มันใช่หรือเปล่ามันใช่วอหรือเปล่า
อันนี้มันเป็นถุงลมนะ
ว่าหนึ่งเรียกว่าสองเปลี่ยนเปลี่ยน
หมดหมด ก็แก
<laughs> มันไม่ใช่ มันเป็นอันนี้ มันเป็นถุงลม เนี่ยดูยังใหม่อยู่เลยนะ
โอเคถุงลม
ครับ
พี่เก่งเลือกให้
มาดูล้อล้อระบบเบรกก็เป็นลม
พี่เก่งเลือกให้เพราะจุดนี้เลยนี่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  เนี่ย พี่เก่งบอกว่ายังใหม่อยู่เลย แต่มันใหม่จริงๆเนาะพี่เนาะ
นี่อุตส่าห์มุดเข้าไปปีนดูบอกโอ้ข้างในแม่งใหม่
พี่ไปดูสิ ไอไอตัวนั้นมันไม่ครบไปไปไปดูที่มันคืออะไรข้างพวงมาลัยเนี่ยที่มันโล่งโจ้งอยู่น่ะ
อ๋อไม่มีอะไร
ฮะ
อุปกรณ์เสริม
อุปกรณ์หรือมันมีแผ่นปิดหรือเปล่าพี่มันมันเป็นอะไรโล่งโจ้งอยู่ข้างซ้ายน่ะข้างพวงมาลัยให้พี่เก่ง มันมีแผ่นปิดไหมพี่
อ๋อวันนั้นมันจะมีแผ่นแผ่นหนึ่งหรือเปล่า
เออพี่หาให้ผมได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาให้
นี่เป็นสวิตช์อะไรก็ไม่รู้
ขอบคุณครับ
เดี๋ยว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 ดูให้ลูกน้องจัดให้
ครับครับขอบคุณครับ
หัวโปรเฟียเท่าไหร่หัวสูงน่ะ
เดี๋ยวไปเอาตังค์เอาโทรศัพท์มาโอนตังค์ให้พี่เขาก่อน ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สรุปว่าเอาครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับอืม ได้จนได้ นี่พี่เขาก็มาหาหัวเหมือนกัน หัวสูงเหมือนกันนั่นนะนะ โปรเฟียหัวสูงนั่นน่ะพี่เขาหาอยู่น่ะ